สีทองเนี่ยโยม <laughs> เเป็นจุดที่เทวดายืนถามมงคล ดังนั้นมงคลสามสิบแปดประการเนี่ยกว่าจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเกิดถกเถียงกันอยู่นานถึงสิบสองปี ว่าอะไรเป็นมงคล จากมนุษย์เถียงกันไปหาเทวดาหาท้าวจตุโลกบาลหาพระอินทร์หาท้าวมหาพรหม ไม่มีใครตอบได้ เทวดาหมื่นแสนโกโลกธาตุจึง มีมติมาเฝ้าพระพุทธเจ้าที่นี่ อัญญตราเทวตาเทวดาตนหนึ่งก็จึงได้รับมอบหมาย ให้ถามมงคลที่ตรงนี้ ปะหูเทวามนุสสาจะมังคลานิอาจินตยง เทวดาและมนุษย์เป็นอันมากถกเถียงกันด้วยเรื่องอันเป็นมงคลขององค์พระทศพลด้วยเมตตา ตอบด้วยเถิด พระพุทธเจ้าก็จึงตอบว่าอเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาในเกิดที่นี่นะจุดตรงนี้เรียกว่าจุดเกิดของมงคลนะฉะนั้นให้คุณแม่นั่งตรงนี้อ่ารถเข็นรถของคุณแม่มาทางนี้ อ่าเดี๋ยวพวกเรายืนอยู่ข้างๆนะ เดี๋ยวมหาน้อยจะยืนอยู่ตรงนี้อ่าหันหน้าไปทางนู่นโยม หันหน้าไปทางนู่นจะได้